อรุณสวัสดิ์ค่ะ ที่ดินสวยบ้านไร่อุทัยธานีค่ะ วันนี้นะคะพาเข้ามาดูบรรยากาศช่วงเช้าของโครงการที่ เก้า นะคะ ที่ดินสวยบ้านไร่อุทัยธานี ที่ดินแปลงนี้นะคะก็ได้โดนลูกค้าเนี่ยจับจองไปหลายแปลงแล้ว โอนกรรมสิทธิ์กันไปเรียบร้อยหลายแปลงแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังลังเลวันนี้แอดมินพาเข้ามาดูบรรยากาศช่วงเช้าตอนนี้ประมาณหกโมงเช้าหกโมงนิดๆนะคะ ตอนนี้ก็คือไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นด้านนู้นคือด้านทิศตะวันออกค่ะ ดินดีเป็นดินดำนะคะ มองเห็นได้เลยว่าเป็นดินดำแล้วก็ทางกว้างๆนะคะ ทางสาธารณะกว้างๆก็เรายังมีแปลงสวยๆเนี่ยนะคะเอาไว้ให้เลือกอีกถึงหลายๆแปลงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่สามไร่นะคะสี่ไร่หกไร่ก็มีนะคะ หรือแม้กระทั่งสองไร่เนื้อที่กำลังดีมีแหล่งน้ำพร้อม เราก็มีเอาไว้ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ สวยมากแล้วก็บรรยากาศวันนี้ก็ดีมากค่ะ ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนค่ะ มีฝนตกลงมานะคะ ให้ชุ่มฉ่ำกัน ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะ ทราบรายละเอียดที่ดินเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาใน ทักมาในข้อความของเพจก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด เก้า สอง หก สี่ สอง เลยก็ได้นะคะ ก็มาคุยรายละเอียดกันโดยตรงได้เลยนะคะ จะได้รู้ว่าเออตรงตามใจที่ลูกค้าต้องการไหมนะคะ สเปคมันเป็นยังไงบ้าง เนื้อที่มันเป็นยังไง ราคามันเอ่อได้ไหมยังไงนะคะ มาคุยกันได้เลย เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังแปลงด้วยค่ะ
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.